บรรยากาศสายๆของมื้อนี้ นำพาพ่อพี่น้องเข้าสู่ กับบรรยากาศในการลงปลาในสา ของมื้อนี้กัน ลอยอ่องลอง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 สำหรับผู้ที่เพิ่นเอาแห หว่านลงไปแล้วก็งุ้มงุ้มงุ้มบาดทีนี้ บรรยากาศงามๆของ เช้านี้ ผู้ลางคนเพิ่นมีเรือพาย เพิ่นก็พายไปเรื่อยๆเอาแหหว่านไปนำผู้ที่มายกสะดุ้ง เริ่มยกกันแล้ว โอ้บรรยากาศงาม ภาพใส ภาพสวยๆภาพงามๆยก มีหยังบ่น้อบาดทีนี้มีหยังบ่น้ออ่าคอยยกไปเพิ่นบอกว่า โอ้บรรยากาศแม่พี่น้องเอ้ยแดดร้อนๆเด้อช่วงนี้เด้อ เขาเจ้ามาเล่นน้ำ ในช่วงหน้าแล้งพี่น้องช่วงหน้าแล้ง เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ มื้อนี้มาลงปลาในสา ยกแล้วยกแล้ว เดี๋ยวผู้ขาเบิ่งก่อน เพิ่นสิหมานส่ำใด เดี๋ยวรอให้ลุ้นรอให้ลุ้น เสียงแหตกน้ำจวดพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเรือพายเบิ่งเรือพายบัดทีนี้ เดี๋ยวผู้ขาพาเบิ่ง เขาเจ้ามีเรือแล้วก็พายแล้วก็ จะไปหาหว่านแหบาดทีนี้ เอ้ยเขาเจ้าอยู่กับหนองน้ำเนาะพี่น้องเนาะเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ ไปแล้วอ่าเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องผู้ใดเนาะสิหมานมื้อนี้ นำผู้ลางคนหงายสะดุ้งแล้วพี่น้อง อ้อตัวนี้น้อยนี่หว่านแหดีเว้ย <laughs> นี่แหมนี่แหมเห็นตะหลังนี่แหมพี่น้องหว่านจวดหว่านจาดเด้อเพิ่นคือบ่หมานจักเทื่อในบุนี่ นั่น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 พี่น้อง กำลังงมๆซาวๆอยู่หั่น นั่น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  เอาดึงของแล้วดึงของแล้วบัดทีนี้ดึงของไว้แล้วเดี๋ยวมันสิยัดลงบัดทีนี้ป๊าดตัวตัวใหญ่อยู่ตัวปลานิลตัวนั้น ลงของแล้วเว้ยผู้เพิ่นหมานเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นนี่มาลุ้นนี่บัดทีนี้นี่ลอยอยู่นี่ลอยอยู่นี่ อ่องลองอ่องลองอยู่เอาถุงนั้นเพิ่นคือหลายอยู่หลายตัวอยู่ตัวถุงมันหมานอยู่หมานอยู่อืมผู้ลางคนดอกว่าผู้ลางคนก็หงายสะดุ้งแล้ว นั่นนั่นอยู่อันอยู่เรือเพิ่นนั่นพี่น้อง นานป๊าดปลานิลตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลานิล ยัดลงอีกแล้วป๊าดเตอ มีแต่โตงามๆเลยพี่น้องยัดลงอีกแล้วยัดลงอีกแล้ว นั่นเพิ่นพายอยู่ทางหลังน่ะถุงปลาเด้พี่น้อง เอามาเบิ่งมาเบิ่งบัดนี้พี่น้องเพิ่นกำลังหว่านแหเอ้ยเบิ่งบักหลาน้อยสิหว่านแหบัดทีนี้ มันหว่านแหเล่นซื่อๆดอกนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเพิ่นสิหัดหว่านแหเดินี่ลักษณะนี่เอาหนึ่งสองสามจวดเบ้ย เบิ่งของใหญ่พี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนของกับลัง ใหญ่คักใหญ่แน่ อาสมมาพระควรผู้ขามลาพระจากอำลาพระอวยไป เดี๋ยวโอกาสหน้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าดังเดิมเด้อเดี๋ยวผู้ขาจะนำพาเอาซึ่ง คลิปวิดีโอต่างๆให้พ่อพี่น้องได้รับชมรับเบิ่งกัน เบิ่งเบิ่งพี่น้องบัตรสุดท้ายเด้นี่ให้เบิ่ง ยกขึ้นไปเบิ่งแน่ยะพอหั่นนะ โอ้ยยกก็ยกบ่ไหวเพิ่นบอกว่ามันหลายเกิน <laughs> ป้าที่ตัวใหญ่ๆปลานิล อ่ะผู้เพิ่นหมานพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังจับเอาใส่ของแล้วบาดที่นี่เอาอำลาพระจากอำลาพระอวยไปด้วยคลิปนี้ก็แล้วกันเด้อโอกาสหน้าคลิปหน้าว่ากันใหม่ ผู้ขาไปแล้วในคลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับ